เอาละครับตอนนี้อยู่ที่ 16 19 ทางด้านพิษณุโลกได้เสิร์ฟนะครับ 16 ต่อ 19 เอาเสิร์ฟไป รับได้ดิ วานอนอลงกรราวกลางแม่เปลี่ยนจากฟาดเป็นหยอดลูกนี้ครับ หยอดด้วยหน้าเท้า ขึ้นโพเดียมแล้วครับ วานรพิฆาตขึ้นโพเดียมแล้วแม่หลังจากไล่ตามมานะครับโดนทางด้านพิษณุโลกนำมาตั้งแต่ 11 ต่อ 7 นะครับแม่ไม่นึกเลยว่าทางด้านวานรจะแซงนำขึ้นมาจนมาขึ้นขั้นโพเดียมเรียบร้อยแล้ว 20 ต่อ 16อ้าวจะได้ดูละครเรื่องยาวเกาหลี ยาวหรือไม่ดูยังได้อยู่โอ้ยอ้าวยังได้ครับ ไม่สำเร็จครับแม่เก็บแต้มสุดท้าย ในเซตที่สองได้ไม่สำเร็จครับวานรพิฆาตเจ้าบ้านฮ่าอ้าวยืดอายุต่อให้ทางด้านเอ่อนะครับสิงห์ไก่ชนพิษณุโลกครับ ในเซตที่สองของคู่ที่สองครับ เซตแรกพิษณุโลกเสียให้ทางด้านเจ้าบ้านนะครับโดยเจ้าบ้านชนะดิว 22 ต่อ 20 มาแล้ว ตอนนี้อยู่ที่ 20 ต่อ 17 เอาเก็บแต้มสุดท้ายได้ไหมว่าไง ว่าไง ยังได้อยู่ เอาข้ามไปอารมณ์กรราวกลางว่าโอ้โอ้ยเอาละครับเรียบร้อยแล้ว เห็นว่าทางด้านพิษณุโลกสิงห์ไก่ชนอันดับที่หนึ่งของตารางกับวานรพิฆาตอันดับห้าของตารางนะครับ มาแบ่งแต้มหนึ่งต่อหนึ่งทีมกับเจ้าบ้านพิษณุโลกครับ เห็นไหมล่ะครับแม่ตามการวิเคราะห์เกมของทางด้านนะครับเพจสยามตะกร้อตะกร้อสยามว่าทางด้านวานรพิฆาตก็มุ่งมั่นตั้งใจต้องเก็บสองแต้มให้ได้ ขณะที่ทางด้านพิษณุโลกทีมเยือนนะครับเขาก็มีนะครับมาตรฐานมีฝีมือ ก็จบเกมอยู่ที่แบ่งแต้มกันนะครับแบ่งนะครับแต้มกันจริงๆ ตามการวิเคราะห์ของทางด้านเอ่อเพจนะครับแต่ก็สยามจริงครับ แบ่งกันคนละหนึ่งครับแม่เห็นไหมครับ บรรยากาศโดยรวมนะครับ นี่คือรังของวานรพิฆาตนะครับ นี่คือกลุ่ม hardcore ที่หลายคนบอกว่านะครับเป็นนะครับกองเชียร์อีกคนหนึ่งเป็นผู้เล่นคนที่สี่ว่างั้นเถอะนะครับ เอาขอบพระคุณมากๆนะครับ